กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เรียกว่าเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีศักยภาพอันโดดเด่น ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวนานาชาติ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของภาคใต้ หรือชายฝั่งทะเลอันดามัน ประกอบด้วย 5 จังหวัด คือระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง 5 จังหวัดในกลุ่มอันดามัน นับเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมของคนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทยเชื้อสายจีน ไทยพุทธ ไทยมุสลิม ความโดดเด่นทางวัฒนธรรมและประเพณี มีความสัมพันธ์คล้ายคลึงกัน จนหลอมรวมกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ผสมผสานรวมกันได้อย่างลงตัว ก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นับจากนี้เราจะท่องไปสัมผัสกับมรกตเมืองใต้ กับเสน่ห์ที่ใครหลายคนต้องหลงใหล พร้อมทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ลูกปัดโบราณ ใน UNSEEN ตำนานลูกปัดอันดามัน เสน่ห์แห่งด้ามขวาน มหัศจรรย์เมืองไทย ระนอง หรือเมืองแร่นอง เดิมเป็นหัวเมืองเล็กๆ เมืองแห่งประวัติศาสตร์ และเป็นถิ่นกำเนิดเจ้าเมืองผู้ปกครองหัวเมืองภาคใต้ พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี หรือคอซูเจียง ต้นตระกูลณระนอง เจ้าเมืองคนแรกของเมืองระนอง ผู้วางรากฐานให้กับเมืองเล็กๆแห่งนี้ ระนองเป็นเมืองที่มีน้ำแร่อันล้ำค่า ที่เป็นดังสวรรค์ของคนรักสุขภาพ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งธารน้ำแร่ จนก่อให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อย่างที่บ่อน้ำร้อนรักษาวาริน พังงาเป็นจังหวัดเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหา พังงา แต่เดิมนั้นเรียกว่า เมืองภูงา พังงามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสีสันอันโดดเด่นของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน และหมู่เกาะสุรินทร์ หมู่เกาะที่มีความสวยงาม ราวกับเกาะสวรรค์กลางทะเลอันดามัน และยังเป็นแหล่งดำน้ำชมปะการังที่สวยงามติดอันดับโลก จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พื้นที่บริเวณเกาะภูเก็ตได้มีการเรียกขานกันมาหลายชื่อ ได้แก่ มณีคราม จังซีลอน จนกลายเป็นภูเก็ต ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันน่าจดจำ อย่างสองวีรสตรี ผู้กอบกู้เมืองในอดีต คือท้าวเทพกระษัตรี และท้าวศรีสุนทร ภูเก็ตเป็นเมืองสวรรค์ของนักท่องเที่ยวเกือบทั่วโลกที่อยากมาเยือน จนได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกอันดามัน ด้วยความงดงามของธรรมชาติ โดยเฉพาะหาดทรายขาวและทะเลสีคราม เป็นเมืองแห่งความเจริญ และเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการท่องเที่ยวทุกรูปแบบ ตกเย็นต้องไม่พลาดไปกับการนั่งชมพระอาทิตย์ตกน้ำทะเลอันกว้างไกล กับแหลมพรหมเทพ จังหวัดกระบี่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในอดีตเป็นเพียงแขวงหนึ่งอยู่ในอำนาจการปกครอง และบังคับบัญชาของเมืองนครศรีธรรมราช เรียกว่าแขวงเมืองปากาไส ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองปากาไส และทรงพระราชทานนามว่าเมืองกระบี่มาจนถึงปัจจุบัน กระบี่เป็นแหล่งกำเนิดมนุษย์โบราณ และที่นี่ยังค้นพบซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นจุดที่บ่งบอกว่าแผ่นดินนี้มีการอาศัยกันมาอย่างยาวนาน กระบี่เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย ให้ผู้ที่รักการเดินทางได้มาสัมผัส วิถีชีวิตของคนกระบี่ก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม สระมรกตแหล่งสปาจากธรรมชาติที่เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนกระบี่ ตรัง อดีตเมืองท่าอันรุ่งเรืองบนฝั่งมหาสมุทรอินเดีย บรรพบุรุษของหลายเชื้อชาติได้เข้ามาทำการค้าขายกับคนถิ่น จนถึงวันนี้กลายมาเป็นเมืองตรัง ดินแดนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและวิถีชีวิตอันอบอุ่น น่าประทับใจ เกาะลิบง อีกที่หนึ่งที่มีความสวยงาม และยังเป็นที่อยู่อาศัยของพยูนอีกด้วย หากใครได้แวะมาเยี่ยมเยียนมรกตเมืองใต้ 5 จังหวัดในกลุ่มอันดามันแล้ว ก่อนกลับแวะซื้อของฝากของดีของแต่ละจังหวัดที่เป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ ที่มีให้คุณได้เลือกสรรละลานตา ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน พร้อมกับความประทับใจที่ได้มาเยือนณดินแดนแห่งนี้ ลูกปัดไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุธรรมดาสามัญแต่เป็นอาภรณ์อันทรงคุณค่าและมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นหรืออัตลักษณ์และตัวตนของกลุ่มคนที่สวมใส่และครอบครองหรือหากมองในภาพรวมจะเห็นว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายทางการค้านานาชาติในสมัยโบราณ แต่หากพูดถึงเรื่องความเชื่อที่มีมานานแล้วนั้นเชื่อกันว่าผู้ที่ครอบครองลูกปัดจะได้รับการปกป้องคุ้มครองให้ปราศจากโรคภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจร้ายซึ่งสรรพคุณต่างๆขึ้นอยู่กับลูกปัดแต่ละชนิดที่ได้ครอบครอง ประวัติศาสตร์ของลูกปัดเกิดขึ้นมายาวนานซึ่งมนุษย์ได้รู้จักการทำลูกปัดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลกและเชื่อกันว่าลูกปัดเม็ดแรกๆได้ถือกำเนิดขึ้นในแอฟริกามาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้นมาจากหลักฐานที่พบนั้นมีอายุกว่า 45,000 ปีมาแล้ว เมื่อถึงสมัยอียิปต์โบราณและพวกเมโสโปเตเมียโบราณอายุราว 6,000 ปีมาแล้ว ได้รู้จักทำลูกปัดดินเผาและลูกปัดหินเคลือบ ในสมัยอียิปต์นี้พวกเครื่องประดับจำพวกลูกปัดทำกันแพร่หลายมาก สำหรับภาคใต้ของไทยทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยมีการขุดพบลูกปัดโบราณจำนวนมากเพราะด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของคาบสมุทรภาคใต้ที่แบ่งทะเลออกเป็นสองฝั่งทำให้บริเวณนี้เป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางการค้าทางทะเลระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกสองฝั่งคาบสมุทรตั้งแต่จังหวัดฝั่งอันดามันได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง เนื่องจากบริเวณนี้ได้พบหลักฐานเกี่ยวกับลูกปัดชนิดต่างๆทำให้เชื่อว่าดินแดนแห่งนี้มีการนิยมลูกปัดกันมากในอดีตกาล จากหลักฐานในการศึกษาค้นพบลูกปัดโบราณในกลุ่มจังหวัดอันดามันนั้นพบว่ามีแหล่งขุดพบลูกปัดโบราณดังนี้ จังหวัดระนองอีกหนึ่งจังหวัดฝั่งอันดามันที่มีการขุดพบลูกปัดโบราณโดยระนองมีการขุดพบลูกปัดโบราณที่บริเวณภูเขาทองอำเภอสุขสำราญ จังหวัดพังงา มีการค้นพบลูกปัดในหลายจุดและค้นพบลูกปัดหลายประเภทเริ่มต้นที่แหล่งขุดพบทุ่งตึกตำบลเกาะคอเขาอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา แหล่งโบราณคดีทุ่งตึกได้มีการขุดพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์จำนวนมากและหลายประเภททั้งโบราณสถานโบราณวัตถุประเภทภาชนะต่างๆและเครื่องประดับอย่างเช่นลูกปัดโดยลูกปัดที่ขึ้นชื่อของที่นี่คือลูกปัดตาตะกั่วป่าหรือที่เรียกว่าลูกยอ หากจะพูดถึงลูกปัดปักใต้ คลองท่อม คือชื่อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด การขุดพบลูกปัดโบราณบริเวณคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ที่นี่มีการขุดหาค้นคว้าอย่างจริงจัง และได้มีการรวบรวมจัดแสดงให้ความรู้เกี่ยวกับลูกปัดโบราณ ณ พิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณวัดคลองท่อม ตั้งอยู่ในวัดคลองท่อม ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมลูกปัดโบราณ รวมถึงโบราณวัตถุที่พบบริเวณคลองท่อมให้ได้ศึกษา โดยเฉพาะลูกปัดสำคัญที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งมีการขุดพบแต่ที่คลองท่อม ได้แก่ ลูกปัดสุริยเทพ ก็ได้มีการจัดแสดงให้เห็นที่พิพิธภัณฑ์คลองท่อม ส่วนในจังหวัดภูเก็ตและตรังนั้น ข้อมูลจากกรมศิลปากรในการสำรวจพื้นที่ยังไม่ค้นพบว่ามีลูกปัดโบราณ ณ บริเวณจังหวัดตรังและภูเก็ต แต่เป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นว่า อาจจะมีลูกปัดอยู่ในบริเวณทั้งสองจังหวัด ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการสำรวจและศึกษาเพิ่มเติม จากข้อมูลแหล่งขุดพบลูกปัดในสถานที่ต่างๆ ได้มีการขุดพบลูกปัดนานาชนิด และหลากหลายรูปทรง ซึ่งพอจะสรุปแบ่งออกเป็นกลุ่มประเภทของลูกปัดที่มีการขุดพบในกลุ่มจังหวัดฝั่งอันดามัน ได้ดังต่อไปนี้ ลูกปัดแก้วโมเสกและลูกปัดตา ลูกปัดกลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่ใหญ่และหลากหลายมากที่สุด ทั้งรูปทรง สีสัน ตลอดจนชื่อเรียก ที่มักตั้งตามจินตนาการของผู้พบเห็น โดยลูกปัดที่มีชื่อเสียงระดับโลกในกลุ่มนี้คือ ลูกปัดสุริยเทพ หรือลูกปัดหน้าอินเดียแดง ลูกปัดแก้วสลับสี เป็นการนำแก้วต่างสีมาเรียงสลับแล้วม้วนผ่านหรือเจาะรู มีลักษณะคล้ายลูกปัดแก้วโมเสก มีลูกปัดที่เป็นจุดเด่นที่เรียกว่าม้าลาย ลูกปัดแก้วสีเดียว พบมีหลากหลายรูปทรง และพบหลายพื้นที่ของจังหวัดกลุ่มอันดามัน ลูกปัดอินโดแปซิฟิก เป็นลูกปัดหลักที่พบแพร่หลายที่สุดของภูมิภาคนี้ มีมากมายหลายสีสัน ชาวบ้านมักเรียกว่าลูกปัดลม ลูกปัดลายแถบมีลักษณะเป็นการใส่แถบสีเป็นทางยาว สีเดียวบ้าง สลับสีบ้าง มีหลากหลายสีสัน ที่โด่งดังมากคือ ลูกบอลลายธงชาติ และสแลนธงชาติ พบมากบริเวณเกาะคอเขา และคลองทอม ลูกปัดอำพันทอง มีลักษณะเด่นคือ เป็นหลอดแก้วใสซ้อนกันสองชั้น แล้วแทรกทองหรือวัสดุให้สีทองระหว่างกลางทำให้ดูเหมือนเป็นลูกปัดทองที่มีผิวแก้วเคลือบข้างนอก ลูกปัดแถว ลูกปัดคู่ ซึ่งในเขตนี้พบที่คลองทอม ลูกปัดอิฐไส้ดำ พบในเขตพื้นที่แถบคุระบุรี จังหวัดพังงา ลูกปัดนกแสงตะวัน ลูกปัดกลุ่มนี้มีความสำคัญมากในประเทศไทยพบบริเวณคลองท่อม ลูกปัดทรงทุ่นหรือที่มักเรียกกันว่าข้าวต้มมัด เป็นหนึ่งรูปทรงยอดนิยม มีการทำหลากหลายขนาด และหลากหลายวัตถุดิบ ซึ่งมีการขุดพบในแทบทุกแหล่ง ลูกปัดหินสี เป็นลูกปัดที่พบเป็นจำนวนมาก เพราะหลากหลายทั้งขนาด รูปทรง และชนิดของหิน ซึ่งเนื้อหินที่พบมากที่สุดคือ คาเนเลียน สีแดงส้ม หินอาเกต หินน้ำค้าง มีลักษณะเป็นสีใสอย่างแก้ว หินหยก อะมิทิส คือหินพลอยสีม่วง โกเมน หรือพลอยแดง ซึ่งชาวบ้านมักเรียกว่าทับทิม ลูกปัดเขียนลาย มีลักษณะเป็นเส้นเขียนและเส้นฝัง โดยส่วนใหญ่มักเขียนลวดลายลงบนหินคาเนเลียน และหินสีดำ ความมหัศจรรย์ของลูกปัดอันดามันจากหลักฐานที่ค้นพบนั้น แสดงให้เห็นว่าลูกปัดได้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของมนุษย์ ตั้งแต่สมัยอดีตกาล ซึ่งลูกปัดโบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์ เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน จึงเปรียบได้กับมรกตแห่งท้องทะเลที่ทรงคุณค่า และเป็นสายใยความผูกพันทางวัฒนธรรม วิถีชีวิต ประเพณี ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันที่แน่นแฟ้น โดยเฉพาะมีการรวบรวมเรื่องราวของตำนานลูกปัดโบราณในแต่ละยุคให้ได้ศึกษา และที่นี่มีการจำลองลูกปัดโบราณให้เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นและเลื่องชื่อ ที่พรังพร้อมตั้งแต่ช่างผู้ชำนาญการสู่กระบวนการผลิตลูกปัดในรูปแบบต่างๆ ที่คงความงดงามไม่แพ้ของโบราณมาเป็นผลิตภัณฑ์ลูกปัด ของที่ระลึกจากแดนใต้ ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสกับมรดกทางวัฒนธรรมอันดามันอย่างใกล้ชิด ณ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน จังหวัดกระบี่
ลูกปัดงดงาม หลากสี มากมาย อยากฝากเอาไว้ ให้ช่วยดูแลรักษา อนุรักษ์สืบทอดไป สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน อยากฝากไว้เป็นตำนานลูกปัดคลองถม อนุรักษ์สืบทอดไป สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน อยากฝากไว้เป็นตำนาน ลูกปัดคลองถม